หุ้นกลุ่มธนาคาร Neutral ทางของสินเชื่อ สินเชื่อสุทธิ กลุ่มธนาคาร 8 ธนาคาร ณ สิ้นเดือนสิงหาคม 68 ลด 0.8% month on month หรือลบ 2.7% year to date ต่ำลงเกือบทุกธนาคารยกเว้นเบ หลักๆ มาจากการคืนหนี้ของสินเชื่อธุรกิจและรัฐบาล เนื่องจากอยู่ในช่วงรอความชัดเจนของการเมืองไทย หากเทียบ year to date พบว่ามีเพียง tisco ที่สินเชื่อยืนในแดนบวกได้ 1%ตามพัฒนาการของสินเชื่อ เช่าซื้อรถ เพราะผลตอบแทนเทียบความเสี่ยงเริ่มจูงใจ หลังต้นทุนทางการเงินทยอยลดลงตามวัฏจักรดอกเบี้ย แม้สินเชื่อกลุ่มแบงก์ year to date ยังชะลอตัว แต่ฝ่ายวิจัยประเมินภายหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วเสร็จ จะนำไปสู่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น อาทิคนละครึ่ง รวมทั้งความต่อเนื่องของการเบิกใช้งบประมาณภาครัฐ ตั้งแต่ไตรมาส 4 ปี 68 ประกอบกับปกติแล้วช่วงไตรมาส 4 เป็นช่วงที่ความต้องการใช้สินเชื่อสูงขึ้น องค์ประกอบรวมฝ่ายวิจัยคาด สินเชื่อกลุ่มแบงก์จะกลับมาขยายตัวในช่วงไตรมาส 4 สำหรับระยะถัดไป แม้รัฐบาลนี้มีระยะเวลาทำงาน 4 เดือน และจะจัดการเลือกตั้งใหม่ในปีหน้า แต่น่าจะสร้างความคาดหวังใหม่ให้กับเศรษฐกิจไทย ตามนโยบายเศรษฐกิจที่พรรคการเมืองได้หาเสียงไว้ ผสานกับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมลดลง ตามวงจรดอกเบี้ยนโยบาย ประเมินบวกต่อความต้องการใช้สินเชื่อข้างหน้า ทั้งนี้ หากพิจารณาข้อมูลในอดีต พบว่าช่วงเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 66 สินเชื่อสุทธิกลุ่มแบงก์ขยายตัวช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายน ที่ 0.2%และ 0.4% month on month ตามลำดับ และบวกต่อในช่วงสิงหาคมถึงกันยายน ที่ 0.6%และ 0.9% month on month ตามลำดับ ภายหลังรัฐบาลคุณเศรษฐาจัดตั้งขึ้นช่วง
ปลายสิงหาคม
โดยเฉพาะ tisco ที่สินเชื่อมีการเติบโต month on month ต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้งไปจนถึงสิ้นปี นักวิเคราะห์คงมุมมอง neutral ต่อกลุ่มธนาคาร เลือกธนาคารที่ ROE และ Dividend Yield สูงกว่ากลุ่ม อย่าง SCB กลุ่มไทย และ Tisco โดยเพิ่มคำแนะนำจาก Neutral เป็น Outperform จากทิศทางสินเชื่อที่กลับมาเติบโตดีกว่ากลุ่ม ขณะที่แนวโน้ม ROE ราว 15%เด่นสุดในกลุ่ม และดีกว่าค่าเฉลี่ยธนาคารในภูมิภาคที่ 13.6%รวมถึงค่า Dividend Yield ราว 7.6%ต่อปี อีกทั้งเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง ทำให้downside ต่อประมาณการจำกัดกว่าธนาคารใหญ่ หรือเด่นกว่าธนาคารใหญ่ ตั้งแต่ไตรมาส 4 ปีนี้ถึงปี 2569
ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ Industry Snapshot by Asia Plus วันที่ 22 กันยายน 2568 จัดทำโดยนักวิเคราะห์คุณภาสกรหวังวิวัฒน์เจริญ บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ฟรัง CHF พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ